โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นใน map Paintball Arena ครับผมก็คือ เอาชีวิตรอด นะครับผมคือลานประลองดีๆนี่เองแต่นี่เป็นเซิร์ฟของฝรั่งนะครับผมวันนี้เราไปเจอมาเชลกาโดครับ
ครับผม
โอเคหวังว่าลงจะรอดนะครับผม ping สามร้อยไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมครับนี่ไงเจอละเจอละประจันหน้าครับประจันหน้ากันแล้วไปมีการมานั่งยิงมีการมานั่งยิงยังไงยังไงเปลี่ยนเปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูกก่อน ยังไงยังไงกูแหลกกว่านะโอ้มีนอนยิงไอ้ชิบหาย โอ้ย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 ตายดิวะไม่ไม่ตายวะ ชิบหายไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นซวยนั่นซวยเรียบร้อย ลงไปแล้วใครเป็นคนไทยขอเสียงหน่อยเร็ว
อ่า อ่า
เฮ้ยเจอคนอีกแล้วอะไรวะ
ตายแล้วเหรอ
ยังยังยังไม่ตายกำลังยิงอยู่โอ้แต่มันออกช้ามากฮะลูกเนี่ย กดไปประมาณหนึ่งวิมันถึงจะออก ชิบหายละ
ประมาณ
โอ้ยถอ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 ยอ้า
ชาลี มึงทำอะไรของมึง
I believe I can fly I believe I can touch the sky จม
ว้า
เอา ไปไหนล่ะครับ ไปไหนกัน ใครมากาโว อะไรคือกาเวกาเวอะไรของมึง
แหมสักอักละ
ฉันเอา ฝรั่งดาวดาวฝรั่ง มันเป็นอะไรกัน
Oh, okay. I need plastic.
เป็นอะไรกันครับลูกพี่ มาเป็นมิวสิกเลย มันมายิงเชี่ยอะไรตรงนี้ ยิงทะลุได้ด้วยนะโอ้โหสามมิติ เออ
Away.
อืม
โอ้โหเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนมีคนอยู่ข้างบน
เจ็บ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 วันนี้
<laughs> ประจันหน้าเลย เล่นแม่งเลย มันมองไม่เห็นจริงอะ อะ
ปิงกูโทษปิง
<laughs> ว่าตะกี้มึงได้เปรียบแล้วนะมึงยังตาย คว้างระเบิดไปแล้ว
กี่คน
กูต้องเป็นผู้ชนะเอาเลือดกู ไม่ได้กูต้องเป็นคนที่ชนะต้องอยู่รอดกูต้องเป็นคนอยู่รอดกูจะไม่มีทาง ตายแน่นอนไหนดูสิว้ายยายกูจะตายเพราะหมอกจิบหาย หมอกไล่หลัง เอ้ย โทษมันอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฟังฟังฟังก่อนผมไม่มีอาวุธผมไม่มีอาวุธ ผมไม่มี ไว้ชีวิตผม ได้โปรด ได้โปรดเถอะไว้ชีวิตผมที จริงๆนะผมไม่มีอาวุธเลย ขอร้องละ จริงๆผมจะไม่ฆ่าคุณ โอ้ขอบคุณมากเลยคุณเป็นคนใจดีจัง ระวังระวัง ใครมันยิงกูว่าเลือดลดเลยชิบหาย วู้
อะไรอะซาตานเจ้าแห่งนรกและความตายไฮไฮ แต่ว่า
อะไรคือไห พีเก้าศูนย์
ใครมาน้อยวะ
เฮ้ย เอ้าเดี๋ยว โอ้ใจเย็นก่อนดิเอ้ย ว้าว what the fuck is that
เกิดอยู่ฟาร์มยังไงจะตายอีกเนาะ
ขนาดอยู่ฟ้าแล้วมันยังจะตายอีก